โมอมีนาเฉลยแล้วสาเหตุดาราช่องเจ็ดรวยมากมีเงินซื้อรถซื้อบ้านค่ะ นักแสดงสาวโมอมีนาได้เปิดใจเล่าหมดเปลือกในรายการขมคอสตอรี่โปรแคสต์โดยบางช่วงบางตอนได้พูดคุยถึงการใช้ชีวิตในกองถ่ายและการทำงานกับทางช่องเจ็ดที่ทำให้มีชื่อเสียงเงินทองมาถึงทุกวันนี้ค่ะโดยโมอมีนาเผยว่าเมื่อก่อนทำงานหนักถึงขั้นเลิกกองตีสามนัดกอง สิบเอ็ดโมงวนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งดาราช่องเจ็ดสมัยก่อนถึงมีเงินซื้อบ้านซื้อรถกันเยอะเพราะว่าละครมีหลายตอนและอยู่กินนอนในกองถ่ายเป็นซะส่วนใหญ่ค่ะซึ่งในทุกวันนี้ละคร สิบสองถึงสิบห้า ตอนเราจะรู้จำนวนเงินว่าได้เงินเท่าไหร่แต่สมัยก่อนคือพวกฉันรวยเละเพราะแต่ละเรื่อง สามสิบห้าถึงสี่สิบ ตอนยิ่งละครเรตติ้งดียิ่งเขียนบทได้เรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะละครเย็นสาวโมบอกว่าเป็นละครแบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอย่างโกจ๋าปานาโกะตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่อยู่กับวิกหมอชิต เจ็ด ปี เจ็ด ปีแรกโมเผยว่าได้เงินแบบนี้ตลอดและไม่ได้ใช้เลยเพราะใช้ชีวิตอยู่แต่ในกองถ่ายและอยู่ในต่างจังหวัดเพิ่งได้มาใช้เงินเมื่อไม่กี่ปีนี้เองค่ะ